สวัสดีครับ ผมนายวีรชนเทพสิงห์นะครับ
ผมนายภูดุลเฮงธรรมนะครับแผนกช่างกลโรงงานวิทยาลัยการอาชีพบ้านไผ่ วันนี้ผมจะมานำเสนอแผนธุรกิจ ป้ายเรืองแสงตั้งโต๊ะนะครับ
ต่อไปเลยนะครับ เรามาดูชมผลงานกันเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปชมอันที่สองเลยนะครับ ไปมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ
นี่นะครับจะเป็นวิธีการตัดแผ่นอะคริลิกใส ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นการออกแบบนะครับลวดลายหรือตัวอักษรนะครับ หรือรูปภาพนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ลงในแผ่นพลาสติกนะครับ ที่เราได้ทำการตัดไปแล้วนะครับ เพื่อสำหรับการทำป้ายตั้งโต๊ะเรืองแสงนะครับ หลังจากเราเขียนแบบหรือออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเซตหรือตั้งค่าของเครื่องตัด CNC นะครับ
ต่อไป หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการนำใส่ ฐานนะครับ นี่ครับก็จะ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ